ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีรายละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์สามห้าสี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ ค่าบูชาครู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบ นาที พยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในเรื่องของการงาน ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะและวินาศ ได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสเดินทาง หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น ท่านที่กำลังทำงานประจำ รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน ท่านจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่กำลังทำงานในต่างประเทศ หรือมีธุรกิจในต่างประเทศ หรือร่วมลงทุนกับชาวต่างชาติค่ะ จากนั้นดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะโชคดี ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง หน้าที่การงานดีค่ะ ท่านจะมีโอกาสพัฒนาศักยภาพของท่าน ให้มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น และในระหว่างนี้ท่านจะเป็นที่พึ่งของผู้อื่น หรือจะได้มีโอกาสดูแลช่วยเหลือผู้อื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะและอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นประ เป็นอุจจาวิราช ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบรรดาเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ธุรกิจการงานดีมีความรุ่งเรือง แต่ข้อควรระมัดระวังคือ การมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลและเป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะ ดาวพระศุกร์ได้ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสเดินทางไกลไปยังต่างถิ่น อาจเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้รับของเก่าแก่ของโบราณ หรือได้รับทรัพย์สินมรดกบางอย่าง ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพพันธุ ได้ยกเข้าสู่ราศีมีนภายใต้เรือนภพอริตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีความขยันขันแข็งเอาการเอางานมากยิ่งขึ้น ท่านจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดี มีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้น และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน อาคารสถานที่ บริษัทห้างร้านต่างๆ หรือยวดยานพาหนะค่ะ ท่านจะได้รับผลประโยชน์และรายได้ที่ดีค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพปุตตะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพปุตตะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสมากยิ่งขึ้น ท่านจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ท่านไม่ได้ทำมาก่อน และท่านที่มีลูกหลานบริวาร ลูกน้อง ความสัมพันธ์ดีค่ะ ท่านจะเป็นที่รักของพวกเขาเหล่านั้นค่ะ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะ ได้ยกเข้าสู่ราศีเมถุนภายใต้เรือนภพสุภะตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ส่งผลให้ท่านจะมีความสำเร็จในการแสวงหาผลประโยชน์รายได้ ท่านจะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ หรือได้รับเงินจากช่องทางต่างๆมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ส่งผลให้ท่านจะได้รับรายได้และผลประโยชน์ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน ท่านจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะมีงานให้ทำอยู่เสมอ ท่านจะสามารถใช้ความรู้ประสบการณ์และความสามารถในการทำงานได้อย่างเต็มที่ มีงานให้ทำอยู่เป็นประจำ ท่านจะมีเกียรติมีชื่อเสียงค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำความรักและการเงินของชาวลัคนาราศีตุล ดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือนภพกดุมภะและปัตตนิ ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของการเงิน การเงินดีค่ะ ท่านจะได้รับเงินและผลประโยชน์ที่ดีจากอาชีพการงานของท่าน ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสลงทุนในธุรกิจการงานเพิ่มขึ้น ท่านจะหาเงินเก่ง หาเงินคล่อง มองเห็นช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหารายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสได้รับเงินแบบง่ายๆ หรือได้รับเงินแบบฟลุกๆ ท่านจะมีโอกาสมีทรัพย์สินบางอย่างเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ สังคมเพื่อนฝูงจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนค่ะ ในเรื่องของความรัก ในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวลัคนาราศีตุลท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น ได้ช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานและการเงิน คู่ของท่านจะนำโชคลาภและผลประโยชน์มาให้ และจะยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานร่วมกับคู่ครอง จะมีรายได้และผลประโยชน์ที่ดีค่ะ ส่วนคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีฐานะดี และมีโอกาสเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ สำหรับครั้งนี้ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ